ปู่เด้อ ขอบารมีองค์ปู่แขกคุ้มครอง ขอให้บุญบารมีองค์ปู่แขกคุ้มครอง ลูกจะไปซื้อดอกบัว เพื่อ อันนี้ใส่พริกไทยบ่คะ ใส่พริกไทยบ่คะ ไอ้แยกเป็นชุดเนี่ยค่ะ ใส่บาตร จ้ะ ชุดละไม้ ข้าวสามห่อ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะ อันนี้หยังคะเนี่ย วุ้นเส้นบ่คะ ทรงเครื่อง ตลาดใหญ่ไปได้บ่คะพี่ รู้บ่ ตรงนี้เป็นโซนหัวสนามบินนะคะ โอ้ อย่าบอกนะว่าน้ำท่วม โอ้ no ตรงนี้จะไปไม่ได้หรอคะ มันบอกว่าน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะ มันไม่ได้อ่ะ โอ้ ทำไง อ๋อ ได้มั้ง โอ้ย พระเจ้า ไปดีไหมคะ ไอ้ยา มันต่ำแบบเนี้ย ดูนะคะ ไปไหมอ่ะ ลองไหม อ่ะไปมั่ง อ่ะลองดู ขอไปนะ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเด้อปู่เด้อ ลูกจะไปซื้อดอกบัวเด้อปู่เด้อ ขอบารมีองค์ปู่แก่คุ้มครองขอให้คุณบารมีองค์ปู่แก่คุ้มครอง ลูกจะไปซื้อดอกบัว เพื่อมาใช้ในงานของวัดช้างน้อยขอบารมีขององค์ปู่แก่จงคุ้มครองรักษาลูกหลานให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการ ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ โอ้ย ท่วมนะคะท่วมท่วมนะ มัน โอ้โห พระเจ้าสอด คือน้ำเขาจะท่วมที่ต่ำหน่อยเขาก็ ถ้าเป็นตรงสะพานน้ำเขาก็จะท่วมล้นเลยค่ะ ตอนนี้มันสูงขึ้นมามันก็ไม่ท่วมนะคะ จะไปตลาดบ้านดูค่ะเช้านี้ ถ้าลงไปตามซอยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะเนี่ยท่วมหมดแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็เห็นท่วมแล้ว โรงพยาบาลสามประสิทธิ์ต้องมีการขนย้ายผู้ป่วยนะคะ ออกมาไว้ที่50 พรรษา นี่ลงไปนี่ก็ท่วมหมดแล้วค่ะ โอ้มองไปเห็นน้ำเลยค่ะ ถนนโล่งนะคะเพราะว่าไม่มีรถสามารถผ่านได้ รถส่วนใหญ่ผ่านได้ก็ต้องสูงหน่อยนะคะรถเก๋งรถอะไรนี่งดเลย เส้นนี้ เขาก็ต้องลัดอ้อมกัน ไป จอด ว่างซะเลี่ยนเตียนเลยถนนเส้นนี้ ขอให้ตลาดบ้านดูจงมีพื้นที่ให้แก่ลูกด้วยเถิด <laughs> ขอให้มีที่จอดรถ จะถึงตลาดบ้านดูแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายไปตลาดค่ะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันทุกคน ขอให้มีพื้นที่ที่ไม่มีน้ำ สาธุยังเจออยู่นะคะ ยังได้อยู่นะคะทุกคน สาธุขอให้ลูกมีที่จอด ลูกมาซื้อดอกบัวขอให้ลูกมีที่จอดสาธุสาธุ โอ้ยร้านดอกไม้เห็นเงี้ยว ร้านดอกไม้เห็นเงี้ยว ไม่ ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ สาธุ โอ้ยมีดอกบัว มีดอกบัวนะคะสิ่งที่ต้องการคือดอกบัว นี่นะคะ ดอกบัวกำเท่าไหร่จ๊ะ กำละ120นะคะ การที่ไปลุยน้ำนะคะ ป้ายทะเบียนหาย โอ้ เส้นกลางเมืองนี้ปกตินะคะไม่ได้ท่วม ก็จะท่วมมาถึงตรงเขตหน้าโรงพยาบาลนะคะ ลำบากลำบากเลยค่ะ ไปลุยน้ำมาแผ่นป้ายทะเบียนหาย โอ้ต้องไปยื่นขออีกนะคะ9352ตรงนี้สี่แยกราชภัฏนะคะหรือสี่แยกเนวาดา ถนนไปได้ชิวๆค่ะไม่ติด ถึงบ้านแล้วนะคะ ลูกชายก็ตื่นกินข้าวเรียบร้อย ไม่ได้ปลุกไปด้วยค่ะเพราะว่าไปแต่เช้า นอนเป็นกลมอุดตูดอยู่นะคะที่บ้าน <laughs> นอนเป็นกลมอุดตูดเลยลูกชายต้องไปแต่เช้าก็เลยไม่ปลุกค่ะ เอาซิ่งซิ่งซิ่งโอ้ยซิ่งหลายลูกชาย กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปนอนลูกไป ไป ไปเลยครับไป อ่ะหลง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 อ่ะ ดอกบัวนะคะได้มา5 กรัมก็แบ่งไปให้ป้า บ้านหลังในที่จะเอาไปทำ ใส่งานบุญนะคะ4 กรัมพร้อมกับดอกดาวเรืองตัวเองก็ได้กลับมาบ้าน1 กรัมค่ะ ต้องคุมแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ดาวเรืองก็ไปเก็บเอาหน้าบ้านค่ะ นี่นะคะ ดาวเรืองที่จะเก็บใส่งานบุญพอดีเข้าบานใส่งานบุญพอดีเลยค่ะ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ นี่ทันออกพรรษาพอดีเลย ว้าว นี่นะคะ ตอนเย็นค่อยเก็บกันนะคะ กล้วยที่บ้านนะคะ กล้วยหอม กำลัง นี่ค่ะ ได้หลายหวีเลย อีกสักหน่อยก็ได้กินแล้วนะคะกำลังแบบจะเริ่มโตก็เริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆ อ้อยก็จัดหน้าบ้านใหม่นะคะ ก็เอาโต๊ะไม้ออกมา แต่หมามันชอบมากัดมุมตรงนี้นะคะ เนี่ยมัน โอ้ย ต้องเอาอะไรมาพันไว้นะคะ หมาก็หมาค้ำหมาคุ้นจ้ะ ดื้อจริงๆเลย เมื่อเช้าก็ได้ไปซื้อดอกบัวลุยน้ำ ป้ายทะเบียนหายนะคะ ก็ ปีนี้อุบลรับหนักจริงๆค่ะ รับน้ำนะคะ ไม่อยากให้เยอะแบบนี้เลยไปมาลำบากมากนะคะ แล้วก็สงสารคนที่เจอสภาวะที่เขาแย่กว่าเราด้วยนะคะ อยากให้น้ำลงไวๆมากๆเลย นะคะ น้ำมันแรงมันเชี่ยวมันหมุนมันดูดแบบนี้นะคะ ยิ่งมีข่าวว่าโตโน่จะไปว่ายแม่น้ำโขง โอ้ถ้าเปลี่ยนความคิดได้ก็อยากให้เขารีบเปลี่ยนนะคะอย่าดื้อ ดันทุลังไปทำเลย นะคะ อยากให้โตโน่เขาคิดได้เหมือนกันนะคะโยงไปถึงดาราเลยเพราะว่าเห็นน้ำที่แม่น้ำมูลนี่นะคะ มันแรงนะคะ แล้วถ้าเขาจะไปว่ายแบบยาวๆแบบนั้นโอ้ลำบากอันตรายมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พ้นผ่านน้ำท่วมปีนี้ไป นะคะ ฝากกดไลค์ให้ครอบครัว Kpn Family ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา ก็ในแต่ละคลิปก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ยังไงก็อย่าทิ้งกันนะคะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ